ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ มายามลอบนะครับ ผมบ่ได้ยามมาหลายมื้อเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็มากับสายลมครับโอ้ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งครับ ลมแห้งอีหลีครับทั้งลมทั้งหนาวหนาวคักครับเนี่ยออกจากบ้านมาเนี่ยโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยครับ นี่ก็ มายามลอบนะครับ ยามลอบสิลงได้บ่สิสิว่าสิ อยู่เทิงสะพานนี่มันสิ ยามได้บ่ไปลองเบิ่งก่อนครับ อยากลงน้ำเลยครับ ลมแห้งโพด ลมมาแต่ละเทื่อนี่ คือบ่ ที่บ่ลงดอกที่ลง ตื้นๆโอ้ น้ำยังเย็น น้ำเย็นแห้งแห้ง ป้าเข้าให้บ่พี่น้อง ลมแห้งมันเย็น โอ้ ปรับครับ โอ้ยลมแห้งแท้ เอาโลกขึ้นไปอยู่เลยครับ ไอ้ปลาบูตัวหนึ่งครับ ปลาบูครับ ไปไปขึ้นก่อน โอ้ไม่เปรี้ยวกับรถ โอ้มาแล้วครับพี่น้องได้ปลาบูตัวหนึ่งครับ เออ ไปเบิ่ง หลังทางนั้นครับ แต่รอบยืนนี่เฮ็ดจั่งใดน้อสิเอาได้พี่น้อง อยู่ลึกครับ ว่าสิอยู่เทิงสะพานเอามือจก ไปยกขึ้นสิได้บ่ครับสนุกครับ ไปเบิ่งลมน้อยก่อนครับ ลมน้อยใส่ข้างๆนี่แหละครับ โอ้พี่น้อง คือหลายตัวอยู่ว่าโอ้จะว่าเน่าหมดพี่น้อง เนี่ย ปลาเข็งตัวงามๆเลย อืมก็คือ เน่าหมดพี่น้อง เนี่ยปลาเข็งตัวหนึ่งครับ ที่บนเนา เข่งกับตัวงามๆอยู่ครับ เนี่ย โอ้เน่ายอบเปื่อย ยายหูใต้พี่น้องน้ำบดท่วมรอบนะนี่ครับ ปลาบูหน่อย ลมหนาวโพดพี่น้อง เย็นแห้งโพด ไม่อยากลงน้ำเลย จกหอดพ่อเนี่ย โอ้ นี่พี่น้อง ฮ่า คืออยู่อู้ พี่น้องเด้อครับ โอ้ได้ต้มแล้วพี่น้อง นี่ ได้ต้มแล้วครับ เออ ต้มได้ต้มแล้วปลานิลครับปลานิลคู่หนึ่ง ปลาซอยโอ้ปลาซอยกับหลายโตอยู่ครับ ต่อโตสิบโตนะครับปลาซอยปลานิลเกี่ยวเลย ปลานิล โอ้ อยากปักมือครับ ครับพี่น้อง ตัวงามๆเลย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาขาวปลาซอยครับ ปลาซอยกับตัวงามๆครับ เนี่ย ปลาซอย โอ้มันนี่ถึกหมานครับ นี่วินรอบลังไม้ครับ แก้ไขงามไม้มานี่โอ้อยู่ถึกเลยตะกี้ ก็ว่าแต่บทถึกบทถึกพี่น้อง นี่แก้ไขไม้ถึกนี่เลยครับ ปลาซอย โอ้ได้หลายตัวพี่น้อง เสียแต่ ลงไปย่ามมาได้ท่านพี่น้อง อยู่เทิงสะพานเนี่ยเอามือ ไปจับดึงขึ้นมาเลยครับ ตอนใส่ที่ใส่แบบใดพี่น้อง ใส่แบบใดมันสิสนิทให้ มันเย็นหนาวก็ ใส่หาหาไป เออ ใส่หาเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้ก็ ลอบหลังไม้ครับ เฮ็ดงานคักเลยมื้อนี้ได้ปลานิลตัวใหญ่สองตัวครับ ปลาสร้อยประมาณเก้าตัวสิบตัวเลยครับ งานพอได้ต้มแลงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยก็ดีใจหลายครับพี่น้องได้ปลานิล ตัวใหญ่ๆไปต้ม กินแซ่บๆมื้อนี้ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ